ครับสวัสดีนะนักตกปลาตกหมึกทุกท่านนะครับวันนี้เจอกับผมนายเอ็มนะวันนี้ก็มาตกหมึกอีกคลิปหนึ่งนะอันนี้ผมก็มาเกาะร้านดอกไม้นะครับเกาะล้างอยู่กลางเกาะก็บริเวณเกาะก็อยู่แถวๆเกาะขามนี่เองไม่ได้ไปไกล นะก็นั่งเรือโดยสารไปลงที่เกาะขามใหญ่นะครับแล้วก็นั่งจากเกาะขามใหญ่มานี่นะนั่งเรือเล็ก ข้ามมานะก็เดี๋ยวนี้เพิ่งจะมาถึงนี่ก็มีสมาชิกนะครับมีลุงนายนู่นลุงนายก็หัวแก่ๆมีพี่วัดคนเดิมแล้วก็มีป้าแมว คนหนึ่งวันนี้มา4คน นะก็เดี๋ยวหาที่ผูกเปเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับแล้วก็จะลุยตกหมึกกันตอนนี้น้ำกำลังลงนะครับน้ำกำลังลง ก็เดี๋ยวเก็บของเตรียมอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยว พอจังหวะน้ำได้แล้วมันจะไม่ทัน นะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกบเลาะตลิ่งบายเอ็มของผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะยังไงเก็บของเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วลุยกันไป เดี๋ยวเราก็ลองมาตีดูทางน้ำตื้นๆฝั่งนี้ก่อนแล้วกันตอนนี้น้ำลงนะก็มีพี่วัดกับลุงนายเขาเดินไปทางนู้น นะเดี๋ยวเราก็ไล่ทางตื้นๆหน้าหาดนี่แหละดูว่าจะมีตัวหรือเปล่า นะก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มาร้านดอกไม้นะครั้งที่2แล้วก็ติดตามผลงานแล้วกันนะจะพยายามขุดนะครับหาผลงานมาให้ได้รับชมแล้วกัน ไปเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่า ลองเปลี่ยนสีดู ฮึบ อ๋อโดนทีมีไซส์เลยจ้า โอ้ยซ้ำเลยพี่ซ้ำเลยซ้ำเลยโอ้ยไซส์สวยด้วย มาแล้วมาแล้วซ้ำเลยพี่ซ้ำเลยเนี่ยติดหนวดเดียวมาอีกแล้วเสียวจริงๆเลยหนวดเดียวเนี่ยจังหวะเนี้ย มาแล้วจ้า โอ้มีไซส์มีไซส์ครับ วู้ฮู้ฮู้ มีไซส์สวยๆเลย ตัวแรกของทริปมาแล้ว โอ้ตัวแรกของทริป เอานับหนึ่งเว้ย นับหนึ่งนับหนึ่ง นับหนึ่งแล้วไซส์สวยเลย เอา <coughs> มาอีกตัวหนึ่ง จับใกล้ๆเลย ไซส์สวยด้วย มาอีกตัวแล้วครับ เก็บอุ้ยเก็บ ตีต่อ <coughs> ปล่อยมันจมไปสักพัก มาห้าตัวที่สองตามมาติดติด ตัวที่สองตามมาติดติดยิงหนวดเดียวด้วย หนวดเดียวอ่ะยกได้อยู่ยก ตัวไม่โต แต่มีแต้ม โอ้ลุงนายตกกะลีซีแล้วครับ โอ้กะลีซีใสสวยเลยลุง โอ้โห นี่ ทำกับข้าว ใส่เข้าไป นี่ สดกว่านี้ต้องลงไปกินในน้ำนะหอ นี่ต้มยำมะหมึก สดๆจากเกาะ ไป ลุย Very good. นี่ต้มยำหมึกสดๆนะจ๊ะ
หิวกันหรือยังเพิ่งจะกินข้าวเที่ยงไป
หิวไม่หิวก็บ่นเห็นตรงไหนบ่นให้ผมรีบมาทำกับข้าว ไปเรียกคนเฒ่ามา
ข้าวเสร็จแล้ว
ขนาดคนตกปลาด้วยกัน ยังบอกเอามาทำให้มันกินหน่อยว่าจะด่าหัวกินไข่ บอกแม่เอาทำ
ไปยังไงก็เมื่อกี้กินข้าวกินปลากันพักนะครับแล้วก็มา เอาฟืนเอาไฟหัวกันเนี่ยตอนนี้ก็แสงจะหมดแล้วนะเดี๋ยวยังไง นั่งอีกสักพักหนึ่งก็อาจจะลุยตีปลาหมึกต่อเลยนะพี่วัดออกไปก่อนเลย ตอนนี้ก็นั่งย่อยกันพักนึงก่อนแล้วกันเดี๋ยวยังไงเตรียมอุปกรณ์ ฟืนไฟเสร็จแล้วก็อาจจะออกเลย นะครับเมื่อกี้กินข้าวหัวอร่อยมากต้มยำปลาหมึกแหมยังไงฝีมือตัวเองทำเองอร่อยเองคนอื่นอร่อยหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไปยังไงก็เดี๋ยวหาหมึกกันต่อนะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจนะขอบคุณทุกท่านที่รับชมเลยนะใครที่เข้ามาที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนกดหน่อยแล้วกันนะจ๊ะรักนะไปเดี๋ยวพักผ่อนแป๊บนึง ค่อยไปลุยกันต่อ ไปเดี๋ยวไปเหลี่ยมนู้นแล้วกันโอ้นู่น ปวดกันใหญ่ อะไรวะ เอาละ โยลอยทำงานแล้วโอ้โหโอ้โห โยลอยทำงานแล้วโอ้ย ตัวสวยตัวสวย ช้อนช้อนนี่ครับ อย่างนี้ต้องช้อน โยลอยทำงานแล้วอึ๊บ ฮู้ฮู้ฮู้ เบิ่มเลย โอ้ยติดไอ้นี่แล้วติด แม่ชบาไปเกี่ยวนี่ โอ้ สายสวยเลยอะ เอาละมาแล้วค่ำคืนนี้ ลุย ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ ก็เมื่อคืนนะ สรุปผลงานเมื่อคืนแล้วกัน แต่เมื่อคืนก็ได้ไม่กี่ตัวส่วนใหญ่ก็มีตัวใหญ่ได้อยู่ตัวเดียวที่เหลือก็มีตัวเล็กๆนะครับ ก็ โอ้หาตัวยากจริงเมื่อคืนแล้วลมแรงตีหน้าหาดหน้าเดียวเลยไปลุ้นข้างหลังนี่แบบโอ้โหยากมากตีไม่ออก นะเมื่อคืนก็ตีอยู่ก็ได้อยู่ตรงแหลมเนี้ยนะตัวใหญ่ ตัวไซส์พอสมควรเลยที่เหลือก็เป็นไซส์เล็กๆน้อยๆนะครับก็กำลังสะสมอยู่เมื่อเช้ามืดนี้ก็เดินไปออกมาเห็นไหมเนี่ยเพิ่งจะแต่งตัวเนี่ย นะเพิ่งจะกลับเข้ามานะครับเมื่อเช้ามืดนี้ก็ออกไปก็ยังไม่โดนเลยเหมือนกัน โอ้หาตัวยากเป็นวันที่หาตัวยากมาก โอ้ไปยังไงเดี๋ยวสู้ต่อ อีกหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวก็บ่ายๆก็จะให้เรือเข้ามารับแล้วกันวันนี้ก็อยู่ แค่คืนเดียว นะใจอะ แหมลุยจริงๆดูน้ำไม่อะไรทั้งนั้นเลย นะไปเดี๋ยวยังไงก็นั่งพักสักครู่แล้วกันเดี๋ยวกลางวันนี้ออกไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะก่อนจะเก็บของ นะครับ ไปลุงนายก็ยังไม่ค่อยได้ตัวเหมือนกันแต่พี่วัดเมื่อคืนก็ได้ตัวเล็กตัวน้อยตัวยิบตัวย่อยแต่ก็ผสมเล็กผสมน้อยแกก็ได้เยอะอยู่เหมือนกัน2 โลได้มั้งของพี่วัด นะของผมก็ยังไม่ได้ครึ่งโลเลยมั้ง โอ้ย ไปยังไงเดี๋ยวพักผ่อนแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยลุย นะ ก็นะครับวันนี้ก็เดินกลางวันไปก็ยังไม่ได้ตัวอะไรเลย นะ ก็เดี๋ยวยังไงเก็บของกลับบ้านก่อนแล้วกัน นะครับยังไงก็ คลิป1วัน1คืนนะ2วันที่เกาะร้านดอกไม้ก็น่าจะพอแค่นี้ก็ได้หมึกพอหอมปากหอมคอนะส่วนใหญ่หมึกมาจากกลางคืนนะกลางวันหาตัวยาก แต่ได้กลางคืนล้วนๆเลย นะพี่วัดก็ได้หลายตัวอยู่ ไปยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องกบเลาะตลิ่งบายเองของผมแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปยังไงก็ฝาก นะฝากให้ด้วยแล้วกันสำหรับคนที่รับชมแล้วยังไม่กด subscribe นะ รบกวนนิดนึงนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะยังไงเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ